ถ้าจะแปลกันตรงๆก็คือ UX มันก็คือ User Experience Design ส่วน UI ก็จะเป็น User Interface Design เป็นจุดเริ่มนะคะในการที่จะคิดศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ให้ User เป็นศูนย์กลาง เพราะปกติอะเวลาที่เขาคิดนะคะเขาก็จะคิดแค่ว่ามันฟังก์ชันยังไง แต่เขาไม่ได้คิดว่าเอ้ยคนใช้งานยังไง บางคนอะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ Product ที่มัน Advanced แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะมีชีวิตที่มีประสบการณ์ที่ดีได้ Design Thinking เนี่ยมันเป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เกิดนวัตกรรม UX UI เข้ามาช่วยทำให้ Product นั้นมันสวยงามและเกิดขึ้นจริง และที่สำคัญคืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่เงินเดือนสูงมาก คนเข้าใจผิดกันเยอะเนาะว่า UX ต้อง coding ได้ไปสมัครงาน เขาจะถามคำแรกเลยค่ะว่า coding ได้ไหม อาจารย์ก็พยายาม blend industry กับวงการที่เป็น academic พยายามสร้าง community ให้มัน strong ศาสตร์นี้มันสามารถพัฒนาได้ตลอดเวลา ไม่มีจุดจบเป็น last version ตลอดเวลา ในรั้วมหาลัยเอง หรือว่าในวงการการศึกษาเองควรจะแบบคุยกันแล้วก็เข้าใจ concept ของการ empathy เพื่อที่จะทำให้การศึกษาหรือว่านวัตกรรมของเมืองไทยดีขึ้น แล้วก็วงการ UX UI ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กันตพงศ์ทองรงค์หรือเปียงครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับในรายการที่นี่ลาดกระบัง ประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการออกแบบครับ ว่างานดีไซน์จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้ยังไง มีคุณค่าหรือส่งผลต่อร่างกาย จิตใจ หรือทัศนคติของเราได้อย่างไรบ้างครับ วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมาพูดคุยกับอาจารย์เป้ครับ อาจารย์ดรนวลพรรณ แก้วผนึกรังษี อาจารย์ประจำภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรม คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในเรื่องของการออกแบบอาจารย์มาในเส้นทางตรงนี้ได้ยังไงครับ
เริ่มแรกนะคะก็เรียนปริญญาตรีที่สจลนะคะ ศิลปะอุตสาหกรรมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ช่วงระหว่างเรียนนะคะ ทางสจลก็มีให้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ
ครับ
ก็มีได้มีโอกาสได้ไปที่โตไก University ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโลกเราเนี่ยกว้างใหญ่เนาะเราเราควรจะแบบออกไปเรียนรู้
ครับ
หลังจากนั้นก็ทำงานนิดนึงนะคะ แล้วก็ทุบกระปุกค่ะ ก็ไปใช้ชีวิตนะคะ อยู่ที่แวนคูเวอร์ค่ะ ที่ที่แคนาดา เราก็ไปเจอนะคะว่าจาก บี บี เนาะ โทรศัพท์มือถือที่มีปุ่มเยอะๆ
ครับ
มาเป็นแบบ touch screen เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคนถึงคิด Product อะไรแบบนี้ได้ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะมีคอร์สที่น่าเรียนเกี่ยวข้องกับการออกแบบอะไรแบบที่มันเปลี่ยนโลก จากนั้นก็ไปเรียนต่อที่สวีเดนนะคะ ที่ Malmö University ตอนนั้นก็ได้เรียน Interaction Design ค่ะ ซึ่งเปิดโลกมากๆเลยค่ะว่าการออกแบบมันไม่ใช่แค่คิดตัว Object มันคือการเรียนรู้คน เรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของบริบทต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นประโยชน์กับกับทั้งตัวเราเองประเทศแล้วก็ทั้งโลกเราด้วยค่ะ
จะเห็นว่าแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้มันไม่มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน อาจารย์คิดว่า เทรนด์ในปัจจุบันนะครับในเรื่องของการออกแบบมีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะคะการออกแบบด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันแบบ advance มากๆ เราไม่สามารถที่จะแบบว่าตามเทคโนโลยีได้แบบตลอดเวลา การออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะกลับมาในยุคของความยั่งยืนมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามุ่งเน้นไปที่การใส่ใจพฤติกรรมมนุษย์เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีอะค่ะ
อืม
เทคโนโลยีเนี่ยบางทีบางคนน่ะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ Product ที่มัน advance มากๆ
ครับ
แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะแบบมีชีวิตที่มีประสบการณ์ที่ดีได้
เหมือน Product ที่ออกแบบมาแล้วมันเหมาะกับเขาในการใช้ชีวิตประจำวันที่มันสามารถ
ใช่
blend in ไปกับ
ใช่
สิ่งที่เขาทำงานอยู่ในทุกๆวันได้ มันจะมี buzzword คำหนึ่งคำว่า
อืม
UX UI
ค่ะ
คือใครๆก็พูดถึงคำนี้ตลอดเลยอาจารย์อธิบายให้
ค่ะ อืม
ง่ายและเข้าใจได้มากขึ้นยังไงได้บ้าง
ถ้าจะแปลกันตรงๆก็คือ UX มันก็คือ user experience design ส่วน UI ก็จะเป็น user interface design มันจะเป็นการออกแบบประสบการณ์ ซึ่งจริงๆมันจะรวมถึงการออกแบบคอมพิวเตอร์ ออกแบบโต๊ะ ออกแบบเก้าอี้ ออกแบบทุกๆอย่าง แต่ส่วนใหญ่ในเทอมของ UX UI เขาจะใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ดิจิตอล
UX UI มันก็คือเป็นศาสตร์ที่กว้างกว้างกว่านั้น ส่วน UI ก็จะเป็นส่วนต่อประสาน ถ้าเป็นภาษาไทยดูแบบไม่รู้จะแปลว่าอะไร ก็คือการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของนะคะ โดยผ่านปุ่มหรือผ่านสิ่งที่เราไป access ไปเข้าถึงในสิ่งที่เราจะใช้งาน โดยปกติเราจะคิดมาก่อนว่าเราอยากได้ experience แบบไหน เราค่อยไปคิด
อืม
UI คือ UI จะเป็นส่วนสุดท้าย เปรียบเทียบเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะคะ
ครับ
ส่วนที่อยู่ข้างใต้นี่คือ UX
อือฮึ
ส่วนที่อยู่พ้นน้ำคือ UI
UI
ค่ะ
เพราะฉะนั้น UX UI เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับดิจิตอลซะเยอะ ถ้าเกิดว่าคิดไวๆพวกแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ อันนี้คืออันนี้คือใช่เลยค่ะ
ใช่เลยใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นที่ที่ไม่ใช่บนมือถือก็มีค่ะ เช่นสมัยนี้เนาะ เวลาเราเปิดฝากระโปรงรถนะคะ เราใช้เซ็นเซอร์ใช้เท้า experience คือหมายถึงว่าเขาต้องถือของมาใส่หลังรถ
อือฮึ
เขาก็ไม่อยากวางของไว้ที่พื้น เขาต้องการที่ให้มีการเปิดฝากระโปรงรถได้ง่าย ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาใส่ในส่วนต่างๆ
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะมือถือ
มันนึกถึงเวลาเปิดประตูแล้วก็มีไฟออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลยค่ะ ก็คือเหมือนถึงว่าเขาเอาศาสตร์ของ UX UI ไป apply ใช้ในวงการต่างๆ
พวก smart home นี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลยค่ะ Smart Home นี่ก็เป็น UX อย่างหนึ่งที่คิดขึ้นมา แล้วก็พยายามพัฒนาในเรื่องของ interface ที่แบบเข้ามาแล้วแบบอุ๊ยดู modern เหลือเกินหรือว่าเข้ามาแล้วเอ่อเราต้องตบมือสามทีถึงไฟถึงจะเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อันนี้คือล้วนแล้วแต่เป็นศาสตร์ที่มาจาก UX UI ทั้งสิ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันกว้าง
ค่ะ ใช่มันกว้างมาก
มากๆเออมัน คือพอเราพูดถึง UX UI ผมนึกถึงพวกแบบแอปพลิเคชันก่อน
ๆอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
อ่าแต่ว่าพออาจารย์อธิบายแบบเนี้ยมันภาพมันจะกว้างมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆก็แทบทุกอย่าง
ใช่ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ในชีวิตประจำวันตอนนี้เลย
เพราะปกติอะเวลาที่เขาคิดนะคะ เขาก็จะคิดแค่ว่ามันฟังก์ชันยังไงแต่เขาไม่ได้คิดวิธีการวางจังหวะว่า
อืมอืม
เอ้ย คนใช้งานยังไงถึงจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ในวงการมันเริ่มเปิดกว้างแล้วทำให้คนเอาไป apply ใช้ได้มากขึ้น
พอ เราเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาจับมูลค่ามันก็ย่อมจะต้องสูงตามไปด้วย
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมครับคือผมอยากทราบว่าถ้าเราอยากจะออกแบบอะไรที่มันมีการใช้หลักการ UX UI ในทีมควรจะมีใครบ้าง
แน่นอนค่ะ มี UX UI มีกราฟิกสำหรับประชาสัมพันธ์นะคะ มี Developer ค่ะอาจจะมี
ครับ
Product Owner คอยดูควบคุม
อืม
Timing ถ้าเป็น Product ที่เป็นดิจิตอลมีโปรแกรมเมอร์มี Front End ถ้าเป็น Product ที่ไม่ใช่ดิจิตอลก็อาจจะเป็นเรื่องของฝ่ายผลิตต่าง
มันก็ขึ้นอยู่กับ industry ด้วยไหมครับสมมุติว่าเป็น
ๆใช่ค่ะขึ้นอยู่กับ Industry
UX UI ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์
อ่า
อ่าก็อาจจะต้องมีแพทย์อยู่ในทีมด้วย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
หรือถ้าเกี่ยวกับเครื่องกลก็อาจจะมีวิศวะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับอืมเพราะฉะนั้นก็เป็นทีมใหญ่
เป็นทีมใหญ่
อ่ากว่าจะออกมาสัก product หนึ่งได้มูลค่ามันก็ย่อมสูงตามไป
และที่สำคัญคืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่เงินเดือนสูงมากค่ะ วงการนี้แบบเปิดกว้างนะคะ แล้วก็แบบมีผู้คนหลากหลาย อย่างเช่นแบบสมมติจบวิศวะมามาเป็น UX UI ก็ได้ค่ะ ไม่ได้จำเป็นเฉพาะผู้เรียนออกแบบเท่านั้น
ครับแล้วถ้าพูดอย่างนี้นี่ที่สจลเรามีสอนไหม
แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เกือบจะทุกคณะเนาะมี Design Thinking เนาะเป็นจุดเริ่มนะคะในการที่จะคิดให้ User เป็นศูนย์กลางเนาะหรือว่าเราเราเรียกได้ว่าเราศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ แล้วก็เอามาคิดนวัตกรรม ในส่วนของ Implement อย่างเช่นวิศวะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีเรียน Design Thinking เหมือนกัน ของสถาปัตย์ก็มีคณะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ Product เอยหรือว่าการสื่อสารมี Design Thinking เข้าไป หรือว่ามีการสอนเกี่ยวข้องกับ UX UI โดยเฉพาะ Design Thinking เนี่ยมันเป็นกระบวนการกระบวนการหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดนวัตกรรมนะคะโดยการที่มีศาสตร์ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทั้งเรื่องของการ analyze ข้อมูลการ empathy ideation หรือว่าการ prototyping หรือแม้แต่ user testing ต่างๆ คือกระบวนการที่ทำให้เกิดนวัตกรรม ซึ่งแน่นอนค่ะ โทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือล้วนแล้วแต่เป็นนวัตกรรม ที่เกิดจากกระบวนการคิดของ Design Thinking แล้วก็ UX UI เข้ามามีส่วนในการช่วยทำให้ Product นั้นมันสวยงามและเกิดขึ้นจริง
มันอาจจะต้องเริ่มจากการที่เราต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ ก็คือเราอาจจะไปค้นพบว่าของบางอย่างใช้ไม่สะดวก หรือเราเกิด pain point อะไรบางอย่าง แต่มันอาจจะยังไม่ได้เกิดปัญหาตั้งแต่แรกก็ได้
โอเคเข้าใจประมาณว่ายังยังมีอะไรที่เพิ่มเติมได้
ค่ะ ก็ได้
อ่าหรือว่าอาจจะมีความไม่สะดวกอะไรบางอย่างใน process เดิมๆที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ได้เหมือนกัน ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เราก็เอา Design Thinking เนี่ยมาจับ
มาช่วยได้ใช่ค่ะ
ในเรื่องนั้นใช่แล้วก็เกิดเป็น process มาว่าเออเราจะมีการพัฒนา Product ในรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันจะฟิตกับสถานการณ์หรือ journey ที่เขาใช้ในสิ่งนั้นอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เขาต้องไม่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อมาใช้สิ่งนี้
ครับ ใน Design Thinking ประกอบด้วย process อะไรบ้างครับอาจารย์
ก็อย่างแรกเลยก็คือมี scope นะคะ แล้วก็มี empathy ซึ่ง empathy ก็คือหัวใจของ design thinking นะคะ
ครับ
แล้วก็มี synthesis data นะคะ แล้วก็มี ideation แล้วก็ prototyping แล้วก็แน่นอนค่ะ user testing ค่ะ
ก็คือจบด้วย user testing แล้วถ้า
ใช่
user testing ไม่ดีก็ย้อนกลับไปใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นแบบนี้เป็นวน
<laughs> ย้อน
loop อย่างนี้ค่ะ
อืมก็วน loop กลับไปใหม่
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือน digital product เลยค่ะ ก็คือเราใช้เวอร์ชันล่าสุด เราจะไม่มีแบบ
อืมอืม
บี วัน บี ทู อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด
โอเคเข้าใจได้เลย เหมือนเดิน patch
เสมอ
โอเคแสดงว่า Design Thinking ก็จะเป็น process ก่อนหน้าที่จะกลายเป็น
Product
User Experience เออหรือว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
ใช่ ใช่ จริงๆ มันคือมันมันซ้อนกันอยู่ค่ะ Design Thinking คือวิธีการคิดหรือ process นะคะ
อืม
ส่วน user experience เนี่ยมันจะเป็นร่มใหญ่
อืม
เราจะทำ experience เรื่องอะไร
อ๋อโอเค
แล้วก็เอา Design Thinking ไปจับเป็นกระบวนการการการคิดใช่ค่ะมันไปด้วยกัน
โอเคมันคือไปด้วยกันอ่าเรื่องนี้ไปด้วยกันผมอยากให้อธิบายเรื่องของ empathy เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ
Empathy นี่มันแปลกตรงที่ว่าอาจารย์เคย search how to empathy Chat จี พี ที ไม่สามารถตอบได้ เป็นเรื่องของแบบมนุษย์โดยเฉพาะ ใช่ใช่เราเราตกใจมากเพราะว่าปกติเขาจะตอบได้ทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าเรื่อง empathy เนี่ยมันเป็นเรื่องของมนุษย์เวลาเรา empathy เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราสมมติว่าคนเสียใจมาเราร้องไห้ตามเขาไม่ใช่ แต่มันมันคือความรู้สึกที่เราไปใส่รองเท้าเขา
อืมอืมอืม
เรารู้เลยว่าเออถ้าถึงจุดนั้นเราก็คงร้องไห้เหมือนกัน สมมติเราเป็นนักออกแบบ เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะขึ้นรถประจำทาง โดยที่เรามีอายุเยอะ เรา empathy โดยการที่เราลองจำลองตัวเองเป็นคนที่มีอายุเยอะ เราไม่สามารถยืนตัวตรงได้แบบเหมือนคนอายุปกติ เราก็จะได้ empathy เขาว่า เอ้ยเขาขึ้นรถเมล์ลำบากเนาะเขาเรียกว่าการที่เราแบบทดลองการเป็นเป็นเขาดูใช่ค่ะ
เป็นเขาดู
ในการที่จะ empathy เพราะฉะนั้น product product นึงที่จะออกมาได้เนี่ยมันใช้เวลานานมาก เพราะว่าเราต้อง research ใช้เวลานานกว่ากระบวนการผลิตด้วยซ้ำ
คือ research เพื่อที่จะ empathy
ใช่เพื่อที่จะเอาความ empathy เนี่ยมาคิดในกระบวนการการออกแบบบางประเทศเนี่ยเอาไปคิดเป็นกฎหมาย เอาไปคิดเป็นระบบดิจิตอลต่างๆ เช่น กฎหมายว่าต้องจอดรถสาธารณะอย่างเงี้ยนะคะ กี่นาที เพราะว่าหนึ่งมี concern เรื่องคนแก่ concern เรื่องเด็กในการที่จะขึ้นรถอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเรื่องของดิจิตอลว่าเปิดอันนี้ต้องกี่นาทีถึงจะปิดก็คือมันมาจากการ research ทั้งสิ้นเลยค่ะ
อาสมมุติว่าผมอยากจะเปิดแบรนด์เฟอร์นิเจอร์สักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาหลักการของ UX UI มาใช้ครับอาจารย์อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันต้องคิดยังไงบ้างครับ
โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ดูพฤติกรรมเขาค่ะว่าเขาชอบใช้เฟอร์นิเจอร์ในลักษณะไหน
อืม
นอนนั่ง หรือว่าโต๊ะอาหารดูพฤติกรรมก่อนค่ะว่าเขาใช้อะไรมากสุด อย่างที่สองก็คือดูคู่แข่งค่ะ ว่า
อ๋อ
เฮ้ยคู่แข่งมีใครทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วจากนั้นเราถึงเอา Data ต่างๆอะค่ะมา empathy เขาเนอะว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นแล้วเฟอร์นิเจอร์เราไปตอบโจทย์เขาในการใช้งานในแต่ละวันกี่ชั่วโมง แล้วเราก็เอามาออกแบบให้เหมาะกับพฤติกรรมของเขา อาจจะต้องทำ prototype ให้คน test เนาะ
ครับ
ว่าเขาชอบไหมราคาเหมาะสมไหม
อืม
การเข้าถึงสินค้าเรา เขาสามารถเดินมาซื้อได้เลยไหม หรือเขาต้องสั่งผ่านออนไลน์ มีคนไปประกอบให้ไหม หรือเขาต้องซื้อไปประกอบเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ ในการที่จะซื้อสินค้าเราแล้วก็การเอานำไปใช้
อันนี้ก็คือเป็นฝั่งของ Research ใช่ไหมครับ Research แล้วก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
Empathy
ค่ะ
แล้วถ้าจะไปในฝั่งของ Ideation Ideation ก็คือเหมือนกับเป็นการ คุยกับ partner อย่างนี้ไหมครับ
มีทั้งสองอย่างค่ะ ก็คือทั้งส่วนของตัว user เองด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนของการผลิต แล้วก็ส่วนของเทคโนโลยีด้วย ก็คือต้องนำทั้ง สาม อย่างมา combine กันให้ลงตัวค่ะ ไม่ได้หมายความว่าต้องทุกอย่าง สามสิบห้า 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 นะคะ บางอย่างอาจจะเทคโนโลยีน้อยกับวัสดุเป็นหลัก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานเนี่ยต้องการแบบไหน ต้องการจะซื้อบ่อยๆ หรือต้องการจะใช้ยาวๆนาน แต่สังเกตได้ได้จากแบบว่าผลิตภัณฑ์ของอีเกียเนาะเป็นต้นนะคะ
ครับ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้เป็น สิบ ปีเลย กับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ สอง ทีเราทิ้งเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนคล้ายๆแบบว่ามีสำหรับตอบโจทย์ทุก segment เนาะให้หลากหลายค่ะ
อาจารย์คิดว่าตอนนี้ครับในไทยของเราเนี่ยเรื่อง
ค่ะ
UX UI ไปถึงไหนแล้วครับ
คนเข้าใจผิดกันเยอะเนาะว่า UX ต้อง coding ได้อย่างลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยไปสมัครงานก็เขาจะถามคำแรกเลยค่ะว่า
อืมอืม
coding ได้ไหม ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่หลักของคนที่เป็น UX คือ UX สามารถที่จะ coding ได้เพื่อที่จะทดลอง Product แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าโค้ดแบบเป็น deep deep coding ขนาดนั้นทำให้วงการ UX จริงๆ ในประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตแต่ว่าไปได้ช้ามากเพราะว่าไม่มีเงินทุนที่
ครับ
support ในเรื่องของ research มากนักด้วย ก็จะมี สอง ประเด็นก็คือความเข้าใจผิดว่าหน้าที่มันทับซ้อนกับโปรแกรมเมอร์นะคะ แล้วก็เรื่องเงินทุนว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบผลิตเลยผลิตเลย โดยที่ไม่ได้ไปใส่ใจใน part ของ research ที่เป็น empathy
จะมีแนวทางยังไงให้เรื่องนี้ในไทยไปได้ไกลกว่านี้
พูดถึงอาจารย์ก็พยายาม blend วงการทั้งสองวงการเนอะก็คือ industry กับวงการที่เป็น academic อาจารย์ก็มีแบบพวกแบบ เอ ซี เอ็ม Six Chi Chapter เพื่อแบบ contribute ให้ทั้งสองวงการมาเจอกัน ให้มาคุยกันมาว่าเออมันมี part ของ research นะ research มันจะช่วย contribute งานคุณให้มี value ที่มากขึ้นใช่ถูกต้องค่ะ
เหมือน collaboration นะครับ
ก็คือพยายามสร้าง community ให้มัน
อืม
ให้มัน strong ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอยกันด้วยคนหรือว่าคุยกันด้วยโปรเจกต์หรือว่าแม้แต่วงการพวกสตาร์ทอัพหรือวงการพวกที่เกี่ยวข้องกับ innovation นะคะก็คือเราพยายามที่จะเข้าไป
ครับ
contribute ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฝากไปถึงผู้ผู้ที่มีอำนาจนะ <laughs> เผื่อแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโครงการของรัฐ หรือว่าในรั้วมหาลัยเอง หรือว่าในวงการการศึกษาเองก็ตามอะค่ะก็คือควรจะแบบคุยกันแล้วก็เข้าใจ concept ของของการ empathy เพื่อที่จะทำให้การศึกษาหรือว่านวัตกรรมของเมืองไทยดีขึ้น แล้วก็วงการ UX UI ด้วยค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์มีเคสของไทยหรือของอาจารย์เองก็ได้ครับที่ที่เจ๋งๆที่เราทำให้แบบเป็น
อืม ค่ะค่ะ
inspire คนที่สนใจเรื่องนี้
อืมเป็นโปรเจกต์ตัวเองก็ได้ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่เป็น dissertation นะคะ ตอนเรียนปอเอกค่ะ ก็คือว่าเราทำ UI เป็นที่แกว่งแขนเพื่อที่จะป้องกัน Office Syndrome ตอน research เราค้นพบว่าคนที่เป็นนักกีฬาไตรกีฬาก็เป็น Office Syndrome คนที่ไม่ออกกำลังกายก็เป็นอยู่แล้วเนาะ คนที่ออกกำลังกายหนักก็ไม่ใช่ไม่เป็น Office Syndrome เราก็เลยเอามาคิดเอามา analyze ว่า เอ๊ะทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็ได้ค้นพบว่าการขยับระหว่างวันต่างหากที่ทำให้คนไม่เป็น Office Syndrome
ครับ
เราก็เลย สร้างเหมือนคล้ายๆเป็นเครื่องแกว่งแขนค่ะ คือเหมือนไปสั่งการอ่ะปรินเตอร์ไปสั่งการคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆในออฟฟิศเพื่อที่เขาจะได้ลุกขึ้นมาแกว่งแขน แทนที่เขาจะไปแค่กดปุ่ม หรือว่าสั่ง automatic มันก็จะทำให้เหมือนเวลาเราไป research หรือไป usability testing อะค่ะ มันเกิดว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดี แม้ว่ามันจะ manual ขึ้น แต่ว่ามันทำให้ชีวิตเขามันเหมือน integrate กับการออกกำลังกาย และก็ทำให้มันไม่เป็น Office Syndrome Experience ที่ดีมันไม่ใช่เรื่องความสะดวกสบาย
อืม
มันคือความที่ทำให้คนมีประสบการณ์ที่มันดีขึ้นและยั่งยืน ยกตัวอย่างอย่างเช่นทางสวีเดนเนี่ยก็มี research มาว่าการเขียนด้วยดินสอดีกว่าการเขียนด้วยบน
อ่า
iPad เพราะว่ามันทำมัน
ทำไมครับอาจารย์
trigger ไปที่ brain มากกว่า การขีดบน iPad นะคะความลื่นมันยังไงก็ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับบนกระดาษกระดาษแค่กำลังจะจบท้ายว่าการสร้างประสบการณ์ที่ดีไม่ได้หมายความว่าทำให้ทุกคนสะดวกสบายค่ะ
ครับ อ๋อ อาจารย์อยากจะฝากถึงผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ UX UI ยังไงได้บ้างครับ
วงการนี้เนาะมันมันเป็นศาสตร์ที่อยากจะให้แบบ integrate ไปไปกับทุกๆทุกๆสาขาวิชานะคะแล้วก็ในทุกวงการดีกว่านะคะเพื่อที่จะทำให้มันมันมีการพัฒนาในทุกวงการแล้วก็แบบในศาสตร์นี้มันคือสามารถพัฒนาได้ตลอดเวลาไม่มีจุดจบนะคะเป็น last version ตลอดเวลาก็ฝากให้ทุกคน concern เรื่องใกล้ตัวแล้วก็มีวิธีคิดแบบ design thinking นะคะเพื่อที่จะเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับสังคมของประเทศไทยได้รู้จักเรื่องนี้มากขึ้นก็คิดว่าน่าจะมีน้องๆที่สนใจเรื่องนี้ มากขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์เป้มากๆนะครับวันนี้ข้อมูลแน่นแล้วก็มีประโยชน์มากเลยครับอาจารย์
ค่ะ
ติดตามชมกับสาระดีๆครั้งหน้าได้ใหม่ที่นี่ลาดกระบังนะครับสวัสดีครับ